ศุกร์เอยเสาร์เอยมาดีหรือเปล่าล่ะ ศุกร์ดีเสาร์ดีนะฮะ แสดงว่ามีการกระทำอะไรดีๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแล้วล่ะหากศุกร์เป็นกาลีหรือเสาร์เป็นกาลีก็ต้องบอกว่าเกิดความเสียหายทางการเงินแล้วล่ะแล้วฉันต้องไปกระทำการแก้ไขทางการเงินอย่างนี้ครับผมช่วงนี้ลัคนาราศีมังกรเหมือนกับความรักงอกเงยตรงนี้เป็นดาบสองคมครับ คำว่าความรักงอกเงยรักกันรักมากขึ้นก็งอกเงยนะแต่รักอยู่แล้วแล้วงอกเงยเพิ่มอันนี้ถึงบอกว่าให้ระวังนะเกณฑ์นี้จะทายว่าคบซ้อนก็ทายได้นะครับไม่ได้พูดความรักของฉันที่ฉันมีอยู่เนี่ย ถ้าในส่วนร้ายนะ อยู่ๆยังไงฮะอยู่ๆคนในครอบครัว ก็มาวุ่นวายซะอย่างนั้นน่ะฉันรักของฉันอยู่ดีๆเอ๊ะเขาเห็นอะไรที่ไม่ดีไม่งามหรือเขาไม่ถูกใจอะไรบางอย่างไหม ไม่เห็นด้วยซะอย่างนั้นน่ะ นะไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ของฉันน่ะ ทางบ้านไม่เห็นด้วยเลยอย่างนี้ทายได้ครับ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมครับนะฮะ ดาวที่สมผุดในกระดานสมผุดในวันที่ ห้า มกราคมนะครับ ลัคนาราศีมังกร ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวเสาร์เนี่ยครับเลขเจ็ดไทยเนี่ยนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในภพการเงินนะครับเสาร์เนี่ยอยู่ราศีละสองปีครึ่งเท่ากับว่าไม่ใช่มกราหรอกมี คือคุณน่ะเป็นมาตั้งนานแล้วเป็นยังไงคุณไปอยู่ในภพการเงินครับเท่ากับว่าคุณมีเหตุอะไรที่ต้องทำ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองผลประโยชน์ทางการเงินมากกว่าปกติอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะทีนี้ เอ๊ะฉันไปอยู่ในภพการเงินเนี่ย มันดีหรือร้ายล่ะนั่นน่ะสินะฮะ จะดีจะร้ายนะครับเราก็ต้องดูบริบทของดาวเสาร์อ่านะฮะ บริบทเนี่ย มีได้หลายรูปแบบครับนะบริบทคือมาดีมาร้ายอ่ะเออพูดง่ายๆมาดีมาร้ายอ่ะ เราใช้ทักษะได้ครับอย่างอื่นได้ด้วยนะอย่างอื่นได้ด้วยแต่ทักษะเนี่ย เรียกว่า ถ้าเป็นมือใหม่สักนิดหนึ่งจับต้องได้ง่ายครับนะฮะ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีการกินีนะฮะ หากทักษะทั่วๆไปเนี่ยก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี เจ็ดในแปดส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าทักษะแบบอืม อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอย่างน้อย <coughs> อย่างน้อยก็ไม่ทำร้ายละอ่า จะมีเพียงหนึ่งเดียวครับคือการกินีครับนะหากเป็นกาลีกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะ เสาเกิดเป็นกาลีขึ้นมาเงี้ย ก็ต้องทายร้ายครับคือเราจะให้ลัคนาราศีมังกรทุกคนเหมือนกันไม่ได้แต่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือคุณไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเนื้อเป็นหนังซะหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ยุ่งแบบดีๆหรือยุ่งแบบไม่ดีไม่งามล่ะอันเนี้ยทักษะจะช่วยขยายความให้เราได้ครับอ่ะ ผมจะทายแบบสองครั้งเลยหนึ่งทายดีทีหนึ่งและก็ต้องทายร้ายทีหนึ่งเพราะอะไรฮะมังกรบางคนเขาดีนี่ เอ้ยมังกรบางคนเขาร้ายอ่ะใช่ไหมเราไปทายดีเอาแล้วไอ้ที่ร้ายล่ะไปทายร้ายเอาไอ้แล้วที่ดีล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เสาเนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ย อันนี้เราก็ต้องบอกว่าอืม ลัคนาราศีมังกรเนี่ยเสามาดีเนี่ยเหมือนกับคุณจะต้องไปสัมพันธ์อะไรกับเรื่องเงินเงินทองทองแต่เป็นสิ่งที่ดีนะที่ไปสัมพันธ์เนี่ยไม่แย่นะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหากเสาเป็นกาลีขึ้นมาคุณก็ต้องสัมพันธ์กับการเงินเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เหมือนกับเกิดความเสียหายทางการเงินแล้วฉันต้องไปทำการแก้ไขอย่างนี้ครับผมนะวันนี้เดี๋ยวนี้ดาวเสาร์อยู่คู่กับดาวศุกร์นะฮะเอ๊ะศุกร์เป็นใครล่ะนั่นนะสิศุกร์เขามาจากราศีตุลนะครับ พบกัมมะนะฮะกัมมะคือการกระทำครับหรืองานที่ฉันต้องทำก็ได้พบการงานก็ได้ นะฮะเหมือนกับว่าอืมในเดือนมกราอ่าเสาร์นี่ไปอยู่ในภพการเงินแช่แป้งรอไว้แล้วฉันจอดรอที่ภพการเงินแล้วนะฮะทีนี้พอพระศุกร์มาเหมือนกับฉันในเดือนมกราเนี่ยฉันมีอะไรที่ต้องทำแล้วอืมนะฮะ ก็ต้องดูว่าศุกร์เอ่ยเสาร์เอ่ยมาดีหรือเปล่าล่ะ ศุกร์ดีเสาร์ดีนะฮะ แสดงว่ามีการกระทำอะไรดีๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแล้วล่ะหากศุกร์เป็นกาลีหรือเสาร์เป็นกาลีก็ต้องบอกว่าเกิดความเสียหายทางการเงินแล้วล่ะแล้วฉันต้องไปกระทำการแก้ไขทางการเงินอย่างนี้ครับผมทีนี้ศุกร์เนี่ยยังมาจากพฤษภด้วย <coughs> นะฮะ ที่พฤษภเนี่ย เขาเป็นเรือนของปุตตะครับนะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับปุตตะแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆเอาแล้วเอาแล้วนะฮะขยายความมากขึ้นแล้ว ศุกร์เนี่ยบอกเลยว่าบุตรบริวาร เฮ้ยบุตรบริวารมีเรื่อง <coughs> ถ้ามาศุกร์เสียนะบุตรบริวารมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินมาพึ่งฉันละอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับแต่อาจจะเรียกว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรบริวารการที่เริ่มมาเมื่อสักครู่อะริเริ่ม มีความเสียหายอ้าวสุกาลีเนี่ยมีความเสียหายทางการเงินเกิดขึ้นถึงเวลาและในเดือนมกราฉันต้องเริ่มกระทำการแก้ไขในเดือนนี้แล้วอืมรอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะรอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วฉันต้องแก้ไขในเดือนนี้แล้วให้มันสำเร็จลุล่วงด้วยดีอย่างนี้เป็นต้นครับแต่หากศุกร์ดีเสาร์ดีล่ะอ่ะ ถ้าศุกร์ดีเนี่ย เสาร์ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในเดือนมกราเนี่ย เดือนมกราฉันจะต้องกระทำการอะไรหรือว่าริเริ่มอ่ะบางคนก็อาจจะริเริ่มในธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะ บางคนก็ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะจะริเริ่มอะไรก็ช่าง แต่ครั้งเนี้ยมันจะมีผลประโยชน์ทางการเงิน เป็นรางวัลครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะศุกร์ดีเสาร์ดีนะลงทุนอะไรช่วงนี้ดีชะมัดญาติเลยกระทำการอะไรช่วงนี้ดีชะมัดญาติเลยดีในเรื่องเงินเงินทองทองคุณนี่แหละ นะนะและศุกร์เป็นการกระทำฉันลงมือทำแหละมกรานี่ฉันลงมือทำแล้วเรื่องเงินเงินทองทองฉันลงมือทำแล้วนะถ้าเสียก็ไปทำการแก้ไขอย่างเนี้ยอ่าแต่ถ้าดีลงทุนลงแรงอะไรพวกเนี้ยดีงามชะมัดเลยบุตรบริวารอาจจะเรียกว่าบุตรบริวารอาจจะให้คุณประโยชน์ทางการเงินทางหนึ่งทางใดแก่คุณก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้ไหนเลยเจ้าเรือนการเงินเราไปไหนอ่ะ เจ้าเรือนการเงินของลัคนาราศีมังกรก็คือราหูนี่แหละครับวันนี้เดี๋ยวนี้ราหูไปอยู่ในภพสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารเนี่ยวิ่งเต้นเนี่ย ยังไงเสียยังไงเสียในเดือนมกราเนี่ย คุณมีเหตุให้วิ่งเต้นทางการเงินละอ่ะคุณมีเหตุให้วิ่งเต้นทางการเงินเหมือนกับทายเสาทายศุกร์ทายราหูเนี่ยทายเนื้อเดียวกันฮะในเดือนมกรามีเหตุวิ่งเต้นทางการเงิน ถ้าสามองค์นี้ดี การวิ่งเต้นเนี้ยเป็นการวิ่งเต้นให้มันงอกเงยขึ้นมา แต่หากศุกร์เอยเสาเอยราหูเอยเสียหาย เท่ากับว่าเขามาเตือนว่า แกเดือนมกราเนี่ยเธอแก้ไขหน่อยนะถึงเวลาที่เธอจะต้องแก้ไขทางการเงินที่มีปัญหาเธอต้องไปวิ่งเต้นแก้ไขได้แล้วนะไอ้เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ ราหูไปอยู่ที่ราศีมีน เจ้าเรือนของเขาคือดาวพฤหัสนะ พฤหัสไปสู่พฤษภ ที่พฤษภเนี่ยก็อย่างที่บอกฮะ พบ ปุตตะนะฮะ ปุตตะคือการริเริ่มนะ เกณฑ์นี้ในสำหรับลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราเนี่ย เกณฑ์ใหญ่ๆเนี่ย น่าจะมีการวิ่งเต้นอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะนะเริ่มต้นในการเหมือนกับเข้าลู่วิ่งแล้ว มกราเนี่ยเข้าลู่วิ่งแล้วยิงปั้งวิ่ง <laughs> นะ มีการกระทำการฉันคิดมานานแล้วก็ได้บางทีฉันคิดมานานแล้วก็ได้ ถึงเวลาแล้วในมกราเนี่ยฉันจะต้องกระทำทั้งทีทั้งดีและร้ายนะนะ นะถ้าดาวเขาเนี่ยสี่องค์เนี้ยไม่เสียสักองค์เลยการวิ่งเต้นเนี้ยดีชะมัดญาติเลยน่าดีชะมัดญาติเลยแต่หากสี่องค์เนี้ยเกิดเสียหาย เกิดเรื่องเสียหายแล้วล่ะ ต้องวิ่งเต้นแก้ไขแล้วล่ะอย่างนี้ครับผมนะฮะเขาออกแนวนี้ในเดือนมกราคมของอ่ามังกรครับ พระรหัสเนี่ยยังมาจากธนูด้วยนะพบวินาศนะครับวินาศนะมันแปลว่าวินาศวินาศแปลว่าเสียหายแต่วินาศจะทายเสียหายสักทีเดียวก็ไกลอยู่ นะครับ วินาศทายดีได้นะบอกก่อนวินาศทายดีได้ นะเบื้องลึกเบื้องหลังนะเบื้องลึกเบื้องหลังต่างถิ่นแดนไกลนั่นนะฮะหากศุกร์เสาร์ราหูพฤหัสเกณฑ์ดีนานพอเกณฑ์ดีเป็นไง อาจจะเรียกว่าครั้งเนี้ย เป็นการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังเช่นบางคนทำงานประจำอยู่นะ ฉันไปเห็นลู่ทางอะไรเกิดขึ้นมาเอ้ยทำไอ้นี่ควบคู่ไปด้วยก็ได้นี่หลังเลิกงานฉันมีเวลาอยู่นี่นะทำไอ้นี่ดีกว่าไหมเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ทางการเงินอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้เขาเรียกว่าพฤหัสดีแต่หากพฤหัสเกเรขึ้นมาเสียหายเป็นกาลกินีล่ะ วินาศนะจะวอลุ่มเสียงเร่งขึ้นมาเลย วินาศครับ นะฮะวินาศครับ วินาศแปลว่าเสียหายเฮ้ย ไอการริเริ่มครั้งนี้มันมีคำว่าเสียหายเข้ามาให้เราคิดแล้วนะ ฉะนั้นทางแก้ คุณก็ต้องไปดูฮะธุรกิจของคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะใครจะเก่งเท่าคุณล่ะคุณจะรู้รายละเอียดได้มากกว่านะมากกว่าใครล่ะฉันรู้นี่ว่าฉันทำอะไรอ่ะ เขาบอกว่าวินาศมาเนี่ยเกิดพฤหัสเสียเขาบอกว่ามาเตือนแล้ววินาศมา ไอ้ที่คุณจะทำอะไรในครั้งเนี้ยนะจะเป็นอะไรก็ช่างอ่ะจะเป็นการกระทำหรืองานก็ได้ฮะในครั้งเนี้ย มันมีวินาศมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไปดูซิ ที่จะทำเนี่ยมองให้ดีๆว่ามีจุดไหนที่มันรั่วไหลได้บ้าง ไม่ใช่รั่วเรื่องอื่นครับรั่วเรื่องเงินเนี่ยแหละครับผมบอกให้รั่วเรื่องเงินเนี่ย มีจุดไอ้ที่ฉันทำเนี่ย มันเหมือนกับเขามาบอกว่าเรื่องเงินระวังมันเสียหายนะไอ้ที่ทำอ่ะ ไปดูให้ดีๆฮะ ดูแล้วเมื่อเจอก็แก้ไขเมื่อแก้ไขก็ผ่านพ้นครับ นะฮะนี่คือวิธีการแก้ไขครับต้องเป็นรูปธรรมนะแก้ไขต้องเป็นรูปธรรมนะชัดเจนนะฮะนะฮะทำอะไรทำอย่างไรนั่นแหละการแก้ไขก็ทำอย่างนั้นแหละ นะฮะ ทางขาดแก้ไขยังไงดีอ่ะเออ ใช่ไหมแก้ไขยังไงดีอ่ะ ก็ต้องสร้างสะพานข้ามหรือไม่ก็เดินอ้อมเอายังไงดีล่ะเออไอ้ที่คุณถนัดน่ะเอายังไงดีล่ะอ่านะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ เรามาดูซิว่าตอนนี้อังคารเล็งดวงชะตาอยู่ใครนะมาเล็งฉันเออใครนะมาเล็งฉันก็คงจะเป็นดาวอังคารก็คือมาจากเมษล่ะครับ ที่ราศีเมษดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเนี่ยเขาคือพันธุครับ วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในภพคู่ครอง หรือคู่สัญญาครับ นะฮะคู่ครองหรือคู่สัญญาครับเอ๊ะเป็นยังไงพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ พันธุแปลว่า คนในครอบครัวพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ได้หมดอะคนในครอบครัวฉันนะเขาจะเป็นใครก็ช่างเขาเป็นคนในครอบครัวฉันนะ วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญา นะฮะบางคนอาจจะเรียกว่าเฮ้ยเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องยานยนต์อะนะ มันจะต้องมีคู่สัญญาเกิดขึ้นนะเป็นยังไงอะคู่สัญญาเช่นจะรีโนเวทบ้านไปจ้างผู้รับเหมาก็ผู้รับเหมาก็เป็นคู่สัญญาคุณนั่นแหละจะซื้อบ้านธนาคารก็เป็นคู่สัญญาหรือฉันไม่กู้ธนาคารฉันไม่กู้คนนั้นคนนี้ไอ้คนนั้นคนนี้ก็เป็นคู่สัญญาคุณนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้นเกณฑ์นี้ก็ถ่ายว่ามีเหตุอะไรเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์จะต้องมีคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง เอารถไปซ่อมที่ศูนย์ไอ้ศูนย์บริการก็คู่สัญญาคุณนั่นแหละมารับจ้างคุณซ่อมนี่อย่างนี้ก็ได้นะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอ้าวมีคู่สัญญาไม่ธนาคารก็ไอ้คนที่คุณไปเอาตังค์เขามาซื้ออย่างนี้เป็นต้นจะขายก็แสดงว่าไอ้คนขายเป็นคู่สัญญาตรงๆอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น นะฮะนะฮะทีนี้ หากอังคารเสียหายล่ะนั่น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 ก็ต้องระวังระแวดระวังครับ อย่างที่บอกครับช่วงนี้มีการวิ่งเต้นทางการเงินเกิดขึ้นมีจ็อบอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไอ้จ็อบใหม่ๆเกิดขึ้นในครั้งนี้ มันเป็นการสร้างบ้านมันเป็นการซื้อบ้านมันเป็นการซ่อมบ้านอะไรอย่างนี้ไหมซ่อมบ้านซ่อมที่ซ่อมรถอ่ะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอ่ะขายบ้านขายที่ขายรถอ่ะ อ่า ถ้าอังคารเสียก็ต้องระวังฝั่งตรงข้ามให้ดีๆครับนะ อาจจะเรียกว่าซ่อมบ้าน ระวังผู้รับเหมาทำให้เกิดความเสียหายอ้าวกาลีนี่ถ้าเกิดอังคารมาดีเดี๋ยวผู้รับเหมาทำให้ถูกใจเลยแม่ดีชะมัดถูกอกถูกใจนั่น แต่อังคารเสียหายก็ระวังผู้รับเหมาหรือว่าช่างที่มาซ่อมรถนะไอคนที่มากั้นรั้วบ้านรั้วที่อะไรเงี้ย อ่าแกทำไม่ถูกสเปคมาอ่า นะกั้นรั้วที่ดินอ้าวไม่ไม่เห็นเลยไงว่ามันหมุดนะนะล้ำหมุดไปเดี๋ยวก็ได้มีเรื่องหรอกเออได้หมดได้หมด ตีความได้เยอะครับจะให้มังกรทุกคนเหมือนกันได้ไหมไม่ได้หรอกนะแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปครับจริงนะมีความแตกต่างกันออกไปครับนะฮะ ทีนี้ อาจจะเรียกว่าบางคน การริเริ่มอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ อาจจะหุ้น เรียกว่า พันธุมาเป็นปัตตนิอาจจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครอบครัวไหมอย่างนี้ยังทายได้เลยนะครับอย่างนี้ยังทายได้เลยนะฉันร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครอบครัวฉันนะ ก็ได้ครับนะ ถ้าอังคารดีก็ราบรื่นดีฮะถ้าอังคารไม่ดีก็ให้ดูหน่อยว่ามันมีช่องว่างตรงไหนมันมีอะไรตรงไหนไหมมันมีปัญหาตรงไหนไหมไปแก้เสีย แค่นั้นก็จบครับ นะฮะแค่นั้นก็จบครับนะฮะทีนี้อังคารเนี่ยนอกจากมาจากพันธุแล้ว เขายังมาจากที่พิจิกที่พิจิกของ <coughs> ลัคนาราศีมังกรคือราภะลาภะคือลาภผลลาภะคืองอกเงยลาภะคือผลประโยชน์ นะฮะ ฉันจะได้ผลประโยชน์อะไรจาก คู่ครองไหม ฉันจะได้ผลประโยชน์อะไรจากคู่สัญญาไหม นะไอ้ผลประโยชน์เนี้ย บางทีอ่ะมันเป็นบ้านที่ดินยานยนต์ก็ได้นะอ่าผลประโยชน์เนี้ยมาจากคนในครอบครัวให้ก็ได้นะอ่าอ่าอ่ะ ตีความแบบหนุกๆกันนะตีความแบบหนุกๆกัน มาอยู่ในภพคู่ครองเอ๊ะคู่ครองซื้อรถให้เฮ้ยคู่ครองโอนบ้านให้เฮ้ย <laughs> คู่ครองโอนที่ดินให้ก็ถ่ายได้ครับนะ หากอังคารเสียละ <laughs> อังคารเสียละก็ต้องตีลังกากลับนะฮะก็ระวังคู่ครองคนในครอบครัวบ้านที่ดินยานยนต์เบียดเบียนลาภผลของฉันล่ะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเห็นไหม บางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ร้ายคุณจะให้มังกรเนี่ยอยู่ดาวลัคนาเดียวกันดาวจรเหมือนกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันต้องทายเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับนะ ลาดพร้าวถนนนะนะลาดพร้าวก็คือเนี่ยเนี่ย ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามมันคือทักษะครับเอ๊ะอยู่ซอยไหนวะ <laughs> อยู่ซอยไหนซอยหนึ่งก็ location อย่างหนึ่งนะซอยสองซอยสามก็ต่าง location กันไป นะบริบทก็ต่างกันไปนะซอยหนึ่งรถติดซอยสองรถว่างซอยสามถนนกว้างใหญ่เงียบสงบดีจังอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะอ่ะซอยสี่อืมอึกกระทึกคึกโครมเหลือเกินอ่ะเห็นไหมมีความแตกต่างในทุกๆซอยครับแต่มันก็ลาดพร้าวเหมือนกัน <laughs> เราก็ลาดพร้าวเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นไหน เรามาดูซิผมเห็นอาทิตย์กับพุธมาอยู่ในธนู ธนูมาอยู่ในการเริ่มต้นนะนะฮะนะฮะ วินาศนะ วันนี้เดี๋ยวนี้มีอาทิตย์ร่วมพุธอยู่เอาอาทิตย์ก่อน อาทิตย์เป็นใครอาทิตย์มาจากมรณะ มรณะแปลว่าจากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วยเฮ้ยมรณะถ่ายดีเป็นนะหน้าเหมือนวินาศนะถ่ายดีได้มรณะมันแปลว่ามรดกก็ได้อะ มรดกเนี่ยจะเป็นเรื่องของมรดกตรงๆเลยอ่ะสามีให้ของผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของก็มรดก กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็เป็นมรดกชนิดหนึ่งและยังมีอื่นๆอีกมากมายนะฮะเป็นมรดกตกทอดเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ อาจจะเรียกว่าเฮ้ยช่วงนี้มีมรดกมาอยู่ในวินาศนะอ่านะ ทายดีก่อน จะบอกว่าช่วงเนี้ย อาจจะเรียกว่าเฮ้ยฉันได้มรดกตกทอดมาอ่าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เห็นไหมเนี่ยปัตตานีฝั่งตรงข้ามให้อะไรมานะอาจจะได้ได้บ้านมาเก็บไว้อ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังมันจะแปลว่าจัดเก็บก็ได้ ช่วงนี้ดวงดีชะมัดเลยฉันมังกรอ่ะมังกรคนนั้นนะอ่าไม่ใช่ทุกคนนะมังกรคนนั้นนะโชคดีจังช่วงนี้ได้บ้านมาช่วงนี้ได้ที่มาช่วงนี้ได้ยานยนต์มาคนในครอบครัวหรือสามียกให้อะไรอย่างเงี้ยเอามาเก็บไว้เอาบ้านเอามาเก็บไว้รถก็เอามาใช้ไว้อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะบางที มีรถยนต์อยู่แล้ว <coughs> สามีซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ไว้ไปจ่ายตลาดอ่ะก็ซื้อมาเก็บมาสำรองไว้ไงอย่างนี้เป็นต้นนะวินาศนะเหมือนกัน นะครับเอาถ้าถ่ายร้ายล่ะอ่ะเมื่อกี้ดีแล้วก็ร้ายเป็นสิบางคนเขาร้ายนี่นะ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ อ่าตัวคุณเอง นะ ระวังตัวคุณมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ครับนะ อันนี้ก็ต้องระวังเหตุจากการจากไปก็ได้ครับวินาศอามรณะเป็นแปลว่าจากไป มีเหตุอะไรจากไปไหมเช่น เอ๊ะใครว่ามันจากไปอ้าวใครจากไปก็ดูว่าอาทิตย์มาบ้านพฤหัสพฤหัสไปบ้านพฤษภนะใครจากล่ะ อาจจะเรียกว่าในส่วนดีบุตรบริวารมีเหตุจากไปเฮ้ยจากไปดีได้ดีได้สิ จากไปทำงานดีๆจากไปดีไหมล่ะจากไปศึกษาต่อไกลๆจากไปดีไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ในจากไปไม่ดีล่ะอ่าก็ต้องระวังนะฮะเขาอยู่ปุตตะเนี่ยในช่วงนี้มังกรอ่ะระวังทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับบุตรบริวารทะเลาะแล้วเป็นยังไง จากไปอืมทะเลาะกันฉันออกจากบ้านแล้ว <laughs> อารมณ์เนี้ยนะไม่คุณออกก็บุตรบริวารออกไปอ่ะ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกจากบ้านแล้วอันนี้ก็ถ่ายได้ครับถ้าถ่ายลายสักนิดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นครับ นะ <coughs> อ้าวไหนพระพุทธเขาว่ายังไง พระพุทธเนี่ยมาสองเรือนนะ เรือนแรกมาจากที่ราศีกันครับนะพบสุภะอีกเรือนหนึ่งมาจากอาลิ นะ อาลิมาสู่วินาศนะ นะฮะแล้วก็สุภะมาสู่วินาศนะนะฮะในส่วนเสียก่อน ในส่วนเสียเนี่ยเพราะว่าวินาศนะเขามาที่ปุตตะเนี่ยอย่างที่บอกอะระวังมีวิวาทะหรือปะทะอะไรกับบุตรบริวารคนในครอบครัวก็ได้อะนะแล้วมีเหตุ ทะเลาะกันแล้วเป็นไงฮะจากไปมันมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเอาโห มันไม่ได้ไปอยู่ปากซอยแน่ละงานเนี้ย ไม่อยู่แล้วฉันไปให้พ้นพ้นไปให้ไกลๆดีกว่าอารมณ์นี้ก็ได้ครับนะอารมณ์นี้ก็ได้ครับนะในส่วนดีล่ะ ในส่วนดีก็ต้องบอกว่าต่างถิ่นแดนไกลบุตรบริวารไปเรียนไกลๆอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าทายซ้อนให้อีกทีหนึ่งครับนะแต่ อามิถุนเนี่ยเขาเรียกว่า อริอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคอาริแปลว่าภาระหนี้สินซึ่งตรงนี้ถ้าเราทายรวบรวมกับดวงดาวอื่น มีการวิ่งเต้นทางการเงินเอ๊ะไปติดต่อทางการเงินเอ๊ะไปยืมเงินใครมักจะยืมเงิน ธนาคารหรือบุคคลเอาแล้วแต่คุณสินะ มีพันธุมะเร็งเฮ้ยซื้อบ้านซื้อที่ซื้อยานยนต์ใหม่มานะ อาลีก็มาอาลีแปลว่าอะไรฮะปัญหาปัญหาทางการเงินฉันต้องวิ่งเต้นวิ่งเต้นแล้วเป็นไงเกิดภาระหนี้สิน นะฮะระวังนิดหนึ่งในช่วงเดือนมกราคม ลัคนาราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์มีภาระหนี้สินเข้าสู่ดวงชะตาครับก็ต้องระวังให้ดีครับนะอยู่ๆมาเป็นหนี้อย่างเงี้ยแต่ในครั้งเนี้ยถ้าอังคารมาดีหนี้นี้ก็เป็นหนี้ดีได้ครับหนี้ดีซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถไง เป็นหนี้อ่ะ ต้องจ่ายทุกเดือนอ่ะ จ่ายหมดแล้วก็เป็นของฉันอ่ะเขาเรียกว่าหนี้ดีฮะหนี้เสียไปยังไงล่ะอาจจะเรียกว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับบ้านที่ดินยานยนต์ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อบรรเทาภาระ ภาระหนี้สินนั้น นะภาระหนี้สินนั้นนี่ถูกบรรเทาก็จริงแต่ไปที่เอามาใหม่อ่ะ ไอ้ที่เอามาใหม่อ่ะ มันต้องจ่ายเพิ่มนะ เป็นภาระในเบื้องหน้าได้ครับระวังให้ดีฮะนะเป็นภาระในวันเนี้ย ภาระยังไม่อยู่สู่เบื้องหน้าหรอกวันนี้ภาระมาจ่อหลังบ้านแล้วเนี่ยเหมือนกับมีภาระ เข้ามาสู่แบบหันหลังไปว้ายภาระหนี้สิน เดี๋ยวอีกหน่อยเขาเดินไปข้างหน้าก็ภาระจะสู่เบื้องหน้าวันนี้ภาระนี้มีแต่ยังไม่ออกฤทธิ์แต่เดี๋ยวพอเดินนำหน้าฉันต้องจ่ายแล้วล่ะอย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองของลัคนาราศีมังกรกัน วันนี้เดี๋ยวนี้ถ้าคุยเรื่องคู่ครองแต่อย่างเดียวอย่างอื่นฉันไม่คุยด้วยฉันคุยเรื่องคู่ครองนะ คู่ครอง มีลาภสถิต หน้างอกเงย <laughs> อะไรคืองอกเงยนะ จะงอกเงยดีในส่วนดี คู่ครอง ลาภะ มาสู่คู่ครองมีพันธุอย่างที่บอกอะ่ะ เอ๊ะคนรักจะเป็นสามีจะเป็นคนรักได้หมดนะฮะให้คุณประโยชน์เรื่องที่พักอาศัยมาอ่าอย่างนี้ยังได้เลยพันธุ คู่ครองให้ผลประโยชน์ด้านที่พักอาศัย นะฮะ คู่ครองให้ผลประโยชน์เรื่องยานยนต์ คู่ครองให้ผลประโยชน์เรื่องที่ดิน อย่างนี้ก็ทายได้ครับถ้าเอาเรื่องความรักอย่างเดียวไม่เอาผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง ลาภะแปลว่างอกเงยครับ นะช่วงนี้ลัคนาราศีมังกรเหมือนกับความรักงอกเงยตรงนี้เป็นดาบสองคมครับ คำว่าความรักงอกเงยรักกันรักมากขึ้นก็งอกเงยนะแต่รักอยู่แล้วแล้วงอกเงยเพิ่มอันนี้ถึงบอกว่าให้ระวังนะเกณฑ์นี้จะทายว่าคบซ้อนก็ทายได้นะครับไม่ได้พูดเล่นยืนยันครับ นะเกณฑ์นี้คบซ้อนก็ได้นะ งอกเงยไงมันมีอยู่แล้วแล้วมันงอกขึ้นมาระวังเกณฑ์นี้ทายว่าคบซ้อนได้หรือหรือฉันไม่มีคู่ก็ต้องบอกว่าในเมื่อฉันไม่มีคู่ดาวอังคารมาเล็งแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคู่ครองแต่มิได้มาโดยบังเอิญ นะ อาจจะคนในครอบครัวแนะนำให้อย่างนี้ก็ทายได้ครับคนในครอบครัวฉันแนะนำคู่ครองให้แก่ฉันอันนี้ก็ทายได้ครับ หรือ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  หรือในช่วงเดือนมกราคมลัคนาราศีมังกรอาจจะมีการเปิดตัวคู่ครองให้อะไรฮะ ให้ครอบครัวรู้จัก ถ้าอังคารดีงามครอบครัวเห็นด้วยเลยดีจังเลยนะคู่ครองคนเนี้ยชอบอ่ะ แต่หากอังคารเสียหาย รู้สึกว่าฉันไม่พอใจคู่ครองคนนี้นะอย่างนี้ก็ทายได้ครับฉันไม่เห็นด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะอังคารอยู่อย่างเงี้ยอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับนะฮะเหมือนกับ ถ้าสมมติว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามเงี้ยนะ สามีฉันอยู่คือสามีฉันก็อยู่ของสามีฉันดีๆนี่แหละ ทำไมทำไมอยู่ๆผิดใจกับคนในครอบครัวซะอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะแม่ ต่างคนก็ต่างอยู่วันดีคืนดีมาผิดใจกันเฉยเลยนะ คนในครอบครัวฉันกับสามีฉันผิดใจกันเฉยเลยอันนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังฮะห้าคานเสียอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะครับ การที่ลาภะแล้วก็พันธุมาอยู่ในกรกฎเล็งดวงชะตาของมังกรเนี่ย นะ ในส่วนร้ายอีกเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนกับ เรื่องความรักของฉันน่ะอ่ะความรักของฉันที่ฉันมีอยู่เนี่ย ถ้าในส่วนร้ายนะ อยู่ๆยังไงฮะอยู่ๆคนในครอบครัว ก็มาวุ่นวายซะอย่างนั้นน่ะฉันรักของฉันอยู่ดีๆเอ๊ะเขาเห็นอะไรที่ไม่ดีไม่งามหรือเขาไม่ถูกใจอะไรบางอย่างไหม ไม่เห็นด้วยซะอย่างนั้นน่ะ นะไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ของฉันน่ะ ทางบ้านไม่เห็นด้วยเลยอย่างนี้ทายได้ครับ แต่ในส่วนดีก็มีนะครับในส่วนดี ความรักครั้งนี้อ่าความรักครั้งนี้ที่ฉันได้รักเนี่ย ทางบ้านเชียร์และเกิดอยู่ๆอังคารมาดีเนี่ยเอ๊ะ ฉันก็ฉันก็ เหมือนกับมีความรักของฉันอยู่ดีๆเนี่ย เอ๊ะทำไมทางบ้านมาเชียร์เช่นอ่ะพันธุมาอยู่เนี่ยที่เคยเจอนะ ขยันขยอให้แต่งเหลือเกินอ่ะมาดีนี่ให้เกิดเรื่องดีๆอ่ะ เมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งนะไปเอาผู้ใหญ่มาสู่ขอเลย ก็เคยเจอครับอย่างนี้ได้ครับนะอย่างนี้ก็ได้ครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมครับสวัสดีครับ